สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบจำนวนเต็มค่ะ โดยที่เรายังคงศึกษาเกี่ยวกับการหารจำนวนเต็มกันต่อค่ะ แต่เนื้อหาของบทเรียนนี้จะกล่าวถึงที่เกี่ยวกับศูนย์โดยเฉพาะค่ะ การหารด้วยหนึ่งและสุดท้ายคือเรื่องของจำนวนคู่และจำนวนคี่ หลังจากนั้นเราจะช่วยกันสรุปเป็นหลักการทั่วไป เพื่อที่จะนำไปใช้ในการเรียนคณิตศาสตร์ต่อๆไปค่ะ เรามาเริ่มกันที่การทบทวนการหารจำนวนเต็มกันดีกว่านะคะ การหารจำนวนเต็มเราสามารถเขียนความสัมพันธ์การหารได้ในรูปการคูณดังนี้ ตัวตั้ง หารด้วย ตัวหาร จะได้เป็นผลหาร เมื่อเขียนความสัมพันธ์ในรูปการคูณ จะได้ ผลหาร คูณด้วย ตัวหาร ผลลัพธ์เท่ากับ ตัวตั้ง ต่อไปเราลองมาพิจารณาข้อความต่อไปนี้ดูนะคะ ว่าเป็นจริงหรือเท็จ หากศูนย์หารด้วยจำนวนเต็มใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์จะได้ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ จากข้อความดังกล่าว เรามาพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ เพื่อหาคำตอบร่วมกันนะคะ ตัวอย่างศูนย์หารด้วยสามได้ผลหารเท่ากับเท่าใด ให้เพื่อนๆพิจารณาว่าสามคูณกับจำนวนเต็มใดแล้วได้ศูนย์ เนื่องจากสามคูณด้วยศูนย์ได้ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ดังนั้นผลหารต้องเท่ากับศูนย์นั่นคือศูนย์หารด้วยสามได้ผลหารเท่ากับศูนย์พิจารณาตัวหารอื่นๆดูบ้างนะคะ พิจารณาตัวอย่างที่สอง ศูนย์หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับเท่าใด ศูนย์หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับศูนย์ค่ะ เพราะจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหารห้าและได้เท่ากับตัวตั้งศูนย์ก็คือศูนย์เท่านั้น ต่อไปพิจารณาตัวอย่างที่สามค่ะ ศูนย์หารด้วยลบสี่ได้ผลหารเท่ากับเท่าใด ศูนย์หารด้วยลบสี่ได้ผลหารเท่ากับศูนย์ค่ะ เหตุผลก็เพราะจำนวนที่คูณกับตัวหารลบสี่แล้วได้เท่ากับตัวตั้งศูนย์ก็คือศูนย์เท่านั้นค่ะ จากตัวอย่างเหล่านี้จะเห็นว่าถ้าตัวตั้งเป็นศูนย์ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบก็ตาม ผลหารจะเท่ากับศูนย์เสมอ ให้สังเกตว่าตัวหารเป็นศูนย์เรายังไม่พิจารณาในที่นี้ ขอให้เพื่อนๆได้ทดลองตัวอย่างอื่นๆต่อไปด้วยตนเองดูว่าถ้าตัวตั้งเป็นศูนย์แล้ว ผลหารเป็นจำนวนอื่นหรือไม่ หรือผลหารต้องเป็นศูนย์เสมอใช่หรือไม่ ข้อความต่อมาศูนย์หารด้วยศูนย์ได้ผลหารไม่จำกัด ข้อความนี้เป็นจริงหรือเท็จ ขอยกตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆได้พิจารณาดังนี้ค่ะ ให้ศูนย์หารด้วยศูนย์ได้ผลหารเท่ากับ a ดังนั้นศูนย์คูณด้วย a แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ a เป็นจำนวนใดๆ เช่น ลบสี่ ลบสาม ลบสอง ศูนย์ หรืออื่นๆ ผลคูณที่ได้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นศูนย์หารด้วยศูนย์จึงมีคำตอบได้ไม่จำกัด จึงสรุปได้ว่าข้อความที่กล่าวข้างต้นเป็นจริง นั่นคือศูนย์หารด้วยศูนย์มีคำตอบไม่จำกัด หรือกล่าวว่าศูนย์หารด้วยศูนย์ไม่มีความหมายค่ะ มาถึงข้อความที่สามกันแล้วนะคะ ถ้าหารจำนวนเต็มใดๆด้วยศูนย์จะหาคำตอบไม่ได้ ข้อความนี้เป็นจริงหรือเท็จ พิจารณาตัวอย่างห้าหารด้วยศูนย์ได้ผลหารเท่ากับเท่าใด สมมุติให้ห้าหารด้วยศูนย์ได้ผลหารเท่ากับ a นั่นคือศูนย์คูณด้วย a เท่ากับห้าดังนั้น a มีค่าเท่าไหร่ ทดลองให้ a เท่ากับหนึ่งจะได้ศูนย์คูณด้วยหนึ่งผลคูณเท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับห้า a เท่ากับสองจะได้ศูนย์คูณด้วยสองผลคูณเท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับห้า a เท่ากับลบห้าจะได้ศูนย์คูณด้วยลบห้าผลคูณเท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับห้าทดลองไปเรื่อยๆจะพบว่าเราไม่สามารถหาจำนวนใดที่คูณกับศูนย์และได้ผลคูณเท่ากับห้าถ้าให้ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มใดๆแล้วหารด้วยศูนย์หรือ a หารด้วยศูนย์เมื่อ a ไม่ใช่ศูนย์จึงหาคำตอบไม่ได้กล่าวว่า a หารด้วยศูนย์ไม่มีความหมายอีกหนึ่งข้อความค่ะถ้าผลคูณของสองจำนวนใดๆเท่ากับศูนย์จำนวนใดจำนวนหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งจำนวนต้องเป็นศูนย์นั่นคือถ้า a และ b แทนจำนวนใดๆและ a คูณ b เท่ากับศูนย์จะได้ a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์ตัวใดตัวหนึ่งหรือเท่ากับศูนย์ทั้งสองตัวเลยก็อาจเป็นได้ค่ะมาช่วยกันตอบคำถามในตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลยนะคะก่อนอื่นเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ เอ็ม เอ็น เท่ากับศูนย์แล้วมาดูสิว่า m และ n จะมีค่าเท่าไหร่จึงทำให้ เอ็ม เอ็น เท่ากับศูนย์เป็นจริงข้อหนึ่งผิดค่ะเพราะว่าถ้า เอ็ม เอ็น เท่ากับศูนย์แล้วอย่างน้อยหนึ่งตัวต้องเป็นศูนย์แต่ข้อนี้ทั้ง m และ n ไม่มีตัวใดเลยเป็นศูนย์ข้อสองถูกข้อสามถูกและข้อสี่ผิดค่ะเพราะอะไรเอ่ย และข้อความสุดท้ายจำนวนเต็มใดๆหารด้วยหนึ่งจะมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มนั้นเสมอเช่นยี่สิบสองหารด้วยหนึ่งผลหารคือเท่าใดให้เพื่อนๆพิจารณาจากแนวความคิดเดิมว่าหนึ่งคูณจำนวนใดและมีค่าเท่ากับยี่สิบสองจะได้ว่าหนึ่งคูณด้วยยี่สิบสองได้ยี่สิบสอง ดังนั้นจำนวนที่ต้องการคือยี่สิบสองหรือตัวมันเองนั่นคือให้ a เป็นจำนวนเต็มใดๆ a หารด้วยหนึ่งจะได้ผลหารเท่ากับ a เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่ การหารจำนวนเต็มใดๆด้วยสองจะจำแนกจำนวนเต็มได้เป็นสองกลุ่มได้แก่กลุ่มที่หารด้วยสองลงตัวเราเรียกว่าจำนวนเต็มคู่และกลุ่มที่หารด้วยสองไม่ลงตัวเราเรียกว่าจำนวนคี่ จำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนคู่และจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนคี่ จำนวนคู่และจำนวนคี่มีมากมายแสดงได้ดังในเส้นจำนวนเส้นแรกที่กำหนดด้วยจำนวนคู่ จำนวนเต็มบวกคู่ได้แก่สอง สี่ หกเป็นต้นไป จำนวนเต็มลบคู่ได้แก่ ลบสอง ลบสี่ ลบหกเป็นต้นไป ศูนย์เป็นจำนวนคู่ จำนวนคี่จำนวนเต็มบวกคี่ประกอบไปด้วยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเป็นต้นไป จำนวนเต็มลบคี่ประกอบด้วยลบหนึ่ง ลบสาม ลบห้า ลบเจ็ดเป็นต้นไป ให้สังเกตว่าจำนวนคู่และจำนวนคี่มีเป็นอนันต์และก่อนที่จะจบบทเรียนเราไปให้พี่อพอลโลช่วยสรุปความรู้ที่เพื่อนๆได้เรียนมาในวันนี้กันค่ะ ได้เรียนและสรุปเนื้อหาสำคัญกันแล้วก็ถึงคราวที่เพื่อนๆจะลงมือทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนแล้วล่ะค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะถึงเวลาที่เราต้องจากกันอีกแล้วยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ